ร่วมบุญกับเบลล่า สามแสน บาท อีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและมิตรภาพดีๆ ของคนวงการบันเทิง หลังจากสาวเบลล่าราณีและพี่พลอยผู้จัดการส่งต่อบุญ ถึงคู่รักคนบันเทิงก้องห้วยไร่และเบลขนิษฐา และล่าสุดทางอินสตาแกรมของสาวเบลขนิษฐา ได้ส่งต่อบุญมาถึง เอฟ ซี แฟนคลับ และขอบคุณพี่พลอยรวมถึงเบลล่า ที่ชวนต่อยอดทำบุญผ้าป่าสามัคคี บูรณะยอดภูเขาทองในครั้งนี้ โดยงานนี้สาวเบลขนิษฐาแฟนก้องห้วยไร่ลงแคปชั่นบอกว่า ขออนุโมทนาบุญเบลมารับบุญให้ญาติธรรมมิตรรักทุกท่าน อนุโมทนากับปัจจัยเงินหน้าเวทีคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ ปัจจัยส่วนตัวของข้าพเจ้านางขนิษฐายอดจำปา และตองเตตองเตทิติ พร้อมครอบครัวของเรา สามแสน บาท ขอบคุณพี่พลอยซอเบลล่าคนสวย ที่เป็นเจ้าภาพชวนทำบุญ บูรณะยอดภูเขาทองนะคะ หลวงพ่อบอกว่านี่คงจะเป็นการบูรณะยอดภูเขาทอง ครั้งสุดท้ายของชีวิต เพราะน่าจะอีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีที่จะได้ทำอีก คงไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้ว สาธุ และทุกๆครั้งถ้าได้ขับรถผ่านก็คงจะนึกถึงบุญนี้เสมอ ยอดผ้าป่ารวม แปดล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด บาท บูรณะภูเขาทองบวก ทอง สี่ บาทหุ้มเม็ดน้ำค้างยอดภูเขาทองนะคะ เรียกว่างานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับต่างร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวเบลขนิษฐา หลังเจ้าตัวเปิดยอดทำบุญกับเบลล่าราณีถึง สามแสน บาทนั่นเองค่ะ